สวัสดีค่ะกับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องรพี EP ที่ 484 ประจำเช้าวันอังคารที่ 12 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ เช่นเคยน้องรพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะ1ชุดนะคะพี่ขา28 รายการค่ะเปิดรายการละ300 บาททุกองค์ค่ะสนใจโทรทักไลน์กันเข้ามานะคะ099ค่ะ0841561 0925439610นะคะโทรทักไลน์แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ โอเคค่ะพี่ขาก่อนรับชมคลิปนะคะพี่ขาฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้นะคะเป็นกำลังใจให้น้องรพีกันด้วยนะคะพี่ๆขาฝากติดตามน้องรพีกันด้วยนะคะ รายการที่1ค่ะ สมเด็จวัดเกตชัยโยค่ะ เนื้อหาเก่าสวยนะคะสมเด็จวัดเกตชัยโยค่ะ เปิดให้พี่ๆที่300 บาทค่ะ รายการที่2นะคะสมเด็จเก่าค่ะ300 บาทนะคะ รายการที่3ค่ะสมเด็จเก่าค่ะ300 บาทค่ะ รายการที่4เหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่เหรียญเก่าสภาพใช้ค่ะ300 บาทค่ะ รายการที่5ค่ะ เป็นเหรียญใบสาเกนะคะพี่ขาเสียนโล้นนะคะ เหรียญใบสาเกเสียนโล้นหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมค่ะ เป็นเหรียญหล่อนะคะเหรียญหล่อโบราณค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ขาเปิดให้พี่ๆที่300 บาทนะคะ เป็นเนื้อทองผสมเก่าค่ะ รายการที่6พระปิดตาหลวงปู่โตะค่ะ ฝังตะกรุดด้านล่างนะคะพี่ขามีเกศานะคะ ปิดตาหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพลีด้านหลังมียันแบบนี้ค่ะ เปิดให้พี่ๆที่300 บาทจ้ะรายการที่7ค่ะ เหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดค่ะ เหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้นะคะพี่ขา ด้านหลังจะเป็นสถูปค่ะปีพ.ศ. 2509 ค่ะ เปิดให้พี่ๆที่300 บาทนะคะ รายการที่8เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ เนื้อหาเก่าๆเลยค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ300 บาทจ้ะ รายการที่9ค่ะเป็นเหรียญหลังเต่าเจ้าคุณนอค่ะ เหรียญหลังเต่าเจ้าคุณนอนะคะ เหรียญเก่าเหรียญสวยนะคะพี่ขา เก่าสวยเปิดให้พี่ๆ300 บาทเท่านั้นจ้ะ รายการที่10เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ขา300 บาทนะคะส่งฟรีมีปลายทางค่ะ รายการที่11ค่ะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชเป็นเนื้อตะกั่วนะคะ เหรียญพระพุทธชินราชเป็นเนื้อตะกั่วค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ขา300 บาทนะคะ12เป็นซุ้มกอค่ะ ซุ้มกอเนื้อหาเก่าสวยค่ะ13เป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นค่ะ เหรียญพระอาจารย์มั่นนะคะพี่ขา เนื่องในวาระโอกาสชนมายุครบ100 ปีนะคะปีพ.ศ. 2514 ค่ะ รายการที่14เป็นรูปหล่อพระพุทธค่ะ รูปหล่อพระพุทธนะคะพี่ขาเก่าๆสวยๆเลยนะคะ300 บาทจ้ะ15เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะพี่ขาอุดมสมพรนะคะ เปิดให้พี่ๆ300 บาทค่ะ16เป็นพระปิดตาเนื้อผงหลังแบบค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ๆขา300 บาทค่ะ77เป็นนางพญาค่ะ300 บาทนะคะ18เป็นพระปิดตาเนื้อทองผสมเก่าค่ะ พระปิดตาเนื้อทองผสมเก่า มีรอยจานนะคะพี่ขาใต้ฐานมีรอยจานนะ300 บาทค่ะ19เป็นจอบเล็กค่ะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ20เป็นจอบใหญ่ค่ะ21เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านค่ะ เหรียญเก่าเหรียญสวยนะพี่นะเก่าสภาพใช้เลยค่ะ เหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านปี 2518 รุ่นพิเศษนะคะ300 บาทค่ะ22เป็นพระลีลาค่ะ พระลีลาเม็ดขนุนเก่าใบหน้าชัดเจนเลยค่ะพี่ขา300 บาทนะคะ23เหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตค่ะ2469นะคะ เหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาต2469ค่ะ300 บาทนะคะ24เหรียญจอบหลวงพ่อไปค่ะ จอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะ25ค่ะเหรียญหลวงปู่แหวนค่ะ รุ่นชนะศึกวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เหรียญหลวงปู่แหวนค่ะ 300 บาท 26 เหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะ ปี 12 นะคะ 27 เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ ปี 03 นะคะ พ่อแดงยานวิราชค่ะ 28 ขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะ ฝังตะกรุด2ดอกด้านหลังนะคะ เปิดให้พี่ๆ300 บาทค่ะ โอเคค่ะพี่ขาลงครบทุก 28 รายการแล้วนะคะ ชอบรายการไหนโทรทักไลน์กันเข้ามาค่ะ 0990841561 0925439610 สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ